เป็นเมนูที่ฉลองวันเด็กไง
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่วันเด็กไหมคะ ปอกอะไรคะเนี่ย อันนี้คืออะไรคะ
ปอกแครอทค่ะ
ไม่ใช่มะเขือเทศเนาะ
ไม่ใช่อะไร
<laughs> นี่เลยเราก็ใส่ในนี้เลยนะ นะลูก
ได้เลยค่ะ
โอเค
หนูจะทำเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นพอคำก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะทำเป็นแผ่นหนูต้องกินนะเนี่ย จริง หยุดก่อน พี่นายลองชิมน้ำจิ้ม อร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยนะ
อร่อยมาก
มามีว่ามันอร่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับพบกับรายการยอดเชฟไทยครับวันนี้เรียกว่ามีครบครอบครัวเลยครับเป็นเมนูที่ฉลองวันเด็กไง
ใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่วันเด็กไหมคะ วันนี้ใช่วันเด็กไหม
เป็นวันเสาร์
<laughs> เป็นวันเสาร์ที่ 13 วันเด
ที่ 13 ที่เราจะออกอากาศในวันเด็กซึ่งต้องมีคินาอยู่กับกงด้วยนี่ไงวันนี้ทำอะไรลูกวันนี้ทำอะไร
็ก ใช่ไหม ก่อน วันนี้ทำอะไรคะ
แพนเค้กเกาหลี
นี
โอเค
่ใช่
เรามีอะไรบ้างลูกอธิบาย
ค่ะ แป้งเนี่ยจะใช้เป็นแป้ง all purpose นะคะ หรือว่าแป้งสาลี 1 ส่วน แล้วก็จะมีแป้งที่มีโปรตีนสูง นั่นก็คือแป้งถั่วลูกไก่ค่ะ
โอเคชิคพี
ที่เราจะมาเสริมให้ตัวให้เด็กนะคะ ไม่ใช่แป้งเปล่าๆก็คือเท่ากับเป็นชิคพีหรือถั่วลูกไก่เนี่ยเอามาบดละเอียด เขาจะมีกรรมวิธีก็จะโปรตีนสูงมากในนี้ทำให้เด็กเนี่ยทานผัก
โอเค ผัก
มากขึ้นด้วยการเนี่ยค่ะซอยผักพวกนี้แครอท
มาก
ซูกินี่ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นเงี้ย
ต้นหอมญี่ปุ่น มันด้วย
มันฝรั่งด้วยใช่แล้วเราก็ปรุงรสด้วยมันจะมีเกลือนะคะแล้วก็ nutritional yeast เพิ่มความฟูความนุ่มของเขาด้วยเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งพาวเดอร์นิดหน่อยค่ะแล้วก็เกลือ
เบกกิ้งโซดานิดหน่อย เราผสมแป้งรอเลยได้ไหมเพราะจะให้มันขึ้นได้หน่อย
ได้เลยค่ะ ค่ะ
อัตราส่วนเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเท่ากับประมาณครึ่งถ้วยนะคะคือครึ่งครึ่งแป้งเท่ากันได้เลย
เท่ากัน
อย่างละครึ่งค่ะ nutritional yeast ก็
เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือถ้าใครชอบเนี่ยมันก็จะมีความเป็นชีซี่ก็จะเพิ่มรสชาติให้ได้ค่ะ
เดี๋ยวป้าช้อนหน่อย ก็ใส่ครึ่งช้อนโต๊ะโอเค แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนี่อะไรผงฟูเหรอ
เกลือใช่ผงฟูค่ะ
นี่ผงฟูหรือเกลือ
ผสมกันแล้ว
อ๋อเกลือผงฟูหมดนี่นะ
เอาแค่ครึ่งเดียวค่ะ
โอ
พอแล้ว
เคเสร็จแล้วก็พี่นาทำผักเดี๋ยวกงตีแป้งนี้ให้
ใช่เดี๋ยวหมอมี
ก็ทำผักไป
จะ ปอก ใช่ค่ะปอกอะไรคะเนี่ยอันนี้คืออะไรคะ
ปอกแครอทค่ะ
ไม่ใช่มะเขือเทศเนาะ
ไม่ใช่อะไร
วัดกันหน่อยว่าเรารู้จักผักผลไม้หรือเปล่า
หนูไม่รู้จักอันนี้มันชื่อว่าโครารา
<laughs> มันชื่อว่า
โครารารา
แตงกวา คินามามีมีอะไรให้ทำ
นี่โคตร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 
ถือไว้หนึ่งมือแล้วหนูก็ขูดชึ้งชึ้งชึ้งอย่างนี้ค่ะ
โอเค
อย่างนั้นนะคะใช่แล้วใช่แล้ว ได้ไหมคะ มันฝรั่ง
น่าจะได้น้ำอีกนิดนึงไหมลูก
ได้เลยค่ะ
ก็ดูว่ามันให้อยู่ทรงตัวหน่อยนะ
ต้องให้เขาเหลวเป็นน้ำได้นะคะ
เหมือนแพนเค้กนะ
เหมือนแพนเค้กอะค่ะอารมณ์ runny เป็นแพนเค้ก
ใช่ไหม เดี๋ยวไปเอาน้ำหน่อยเติม
โอ้โห โรงงานแครอทของเรา
พอแล้วอันนั้นนะ
โรงงานแครอทพอแล้วค่ะ
ต่อไปเป็นซูกินี่ล้างหน่อยแล้วก็
ซูกินี่นะคะ
ปอกได้เลย
ซูกินี่ก็ให้คิน่าขูดกันไหมคะ
ขูดได้ไหมอ่ะ
ขูดได้เลยนะคะ
ลองดู
ขูดได้นะคะ
6 ขวบแล้วจะเก่งไหม
ไหน เอาอันนี้ค่ะไปทิ้ง
เดี๋ยวก็เอาจานมาใส่ของลูกก่อน
ทำได้ไหมคะ แครอทเหรอคะ
ใช่โอเคเอาแครอทออกก่อน นี่เลยค่ะที่เหลือ คีนาลุย
มามิขอทำ potato นะคะ
มัม
พอ ให้ประมาณนี้นะ
มันลื่นนะมัมมี่
ได้ค่ะ
พักไว้นิดหนึ่งสำหรับแป้ง ส่วนนี่มาหั่นนี่แล้วกันนะหั่นลีก
มันฝรั่งนี่ก็ เอาเป็นเส้นเล็กๆหน่อยนะคะเขาจะได้สุกง่าย
ใช่ดีแล้ว
สนุกไหมคะลูก
เพลินไหม โอ้โหเอาสีขาวด้วยนะ
ไหนระวังตกค่ะ จึ๊บจึ๊บ
เสร็จแล้วคีนาก็ไปไว้ในนู้นบ้าง เนี่ย
น่ะหนูวางก่อน
นี่จะทิ้งหรือจะใช้
ใช่ไหมคะ
อันเส้นใหญ่ไม่ต้องเอานะ
ทำไมคะ
ไม่เอาอันนี้กะ
อร่อยเส้นใหญ่หน่อย
หนูไม่ชอบ
<laughs> ง่ายมากเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่า
เท่าๆกันนะ
พอค่ะให้เท่าๆกัน
ประมาณ
ส้มตำอันนี้ใส่ไว้ในแป้งเพื่อไม่ให้เขาดำใช่ไหมคะ
ดำ
จะให้หมามี่กินคนเดียว
<laughs>
มีคนไม่ชอบกินผักแล้วเหรอเนี่ย
นี่เลยเราก็ใส่ในนี้เลยนะ นะลูก
ได้เลยค่ะหนู
โอเค
ใส่กระเทียมเนาะใส่กระเทียมนะคะ
กระเทียมลงไปด้วย
หนูไม่อยากกินกระเทียม
พอแล้วลูก enough
No, I want to play.
It's not for playing. ทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการของคีนาในทุกๆปีนะคะ โอ้ยหนูทำขิง
ขิงทำเป็นซอสนะอันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นงาเดี๋ยวป้าว่าโรยข้าง
Mommy, I want to get more
บนดีกว่าอ้าว
ได้
tomato.
No, no, thank you, not yet.
มามีบอกว่าให้หนูเอา
Wait for mommy first, please.
โอเค
นี่ทำนี้จุ๊บแล้วหนูก็จับอย่างนี้นะคะหนูวางอันนี้ไว้แล้วจับอย่างนี้แล้วหนูก็หั่นซอยอย่างนี้ เบาบางๆนะ
โอเคค่ะ
ค่อยๆนะคะไม่รีบนะคะถ้ารีบแล้วมันก็จะแสบตามาก
เพราะว่าอะไร
ใช่ผมก็แสบประจำเลยอ่ะ อันเล็กๆนะ
จะทำเป็นชิ้นเล็กๆเป็นพอคำก็ได้นะคะหรือว่าเราจะทำเป็นแผ่นใหญ่ๆแล้วค่อยมาหั่นเอาก็ได้ตามสไตล์ตามสะดวกเลย หั่นใหญ่มากเลยหนูต้องกินนะเนี่ย จริง หยุดก่อน บางๆบางๆเล็กๆเหมือนที่มามีทำค่อยๆใจเย็นๆเอาไว้โรยหน้าค่ะเหมือนโรยก๋วยเตี๋ยวอะคิดภาพออกไหมอย่างนี้ก็พูดไป
ตาไกลๆมีดหน่อย
อันนี้ตัวทดลองอันนี้ให้เราทดลองเดี๋ยวอันใช้จริงเดี๋ยวมีหั่นเอง
ก็เหมือนแพนเค้กเลยนะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นแพนเค้กที่มีคุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้น
เราต้องใช้น้ำมันช่วยด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่จริงๆเนี่ยน้ำมันกับเด็กนะคะเป็นของคู่กัน
เพราะว่า
ถ้าตามหลัก nutrition หรือว่าสารอาหารของเด็กนะคะเด็กจะใช้พลังงานสูงเท่าผู้ใหญ่
นั่นต้องมาจากน้ำมันใช่ไหม
น้ำมันเนี่ยไม่น่ากลัวค่ะในเด็กสำหรับเด็กเนี่ยเขาเผาผลาญ ไขมันได้ดีกว่าแล้วก็ซอสการใช้ไขมันอะได้เยอะ
ได้ดีกว่า เอาเม็ดเป็นทรงนี้ก็ได้เนอะ แปลว่ามันก็หอมดีนะ
ค่ะ <laughs> เป็นความตั้งใจเราตั้งใจ
มันตั้งใจทุกเรื่อง
อันนี้เราก็จะ
ผมวาดรูปไม่เป็น
เออจริงอ่ะ
จริงหนูเคยให้แข่งวาดรูปแล้วกงวาดคนยังไม่เป็นเลย
ใครวาดคนเก่ง
หนู
เหรอคะ
จะอีก3ชิ้นเอง
แสบตาย่างหนูอ่ะ แสบไหมคะ
ก็น่ากินกันนะ
น่ากิน
ผักหอม
โอ้ยกระเทียมทำไมตัดละแสบตาไปหมดแล้ว
โอเค
ของเป้ก็ซอยกับขิงกับกระเทียมเพื่อใส่ในน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มนะอันนั้นทำน้ำจิ้มใช่ไหมลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยมันเยอะกว่าคนอื่นอยากค่ะ มันเหมือน
พอแล้วนะคิดหน้านั้นนะผมว่า
อันนั้นเป็นนี่ค่ะให้เขา practice
อ๋อ practice
อาจจะ
ผมว่าผมลืมงา
โอ้ยมี2เวอร์ชันไม่ได้ลืมตั้งใจ ทำ2 เวอร์ชัน
แบบลืมไง แต่ว่าตั้งใจที่จะโรยข้างนอกอยู่แล้ว
กลัวไม่เห็นงาใช่ไหมคะเราเลยมาโรย
ก็เลยมา โรยข้างนอกใช่ก็เลยลืม
ข้างนอกแทน จะหมดแล้วเหรอคะ หล่นแล้วค่ะ
โอเค ผสมใช่ไหม
ผสมค่ะ
น้ำส้ม เนี่ยกะเลย สะดวกนี่อะไรนี่อะไร
หมดเลย ซีอิ๊วค่ะ
อ่ะ โอเค ทำงานนิดหน่อย
น้ำมันงานิดหน่อยชุบ แล้วก็น้ำตาล คนก่อนนะคะ
นี่ดูสิ
โอ๊ย A B
ใส่ขิงได้เลย อร่อยมาก
อร่อยมากขิงก็จะใส่แค่ ปลาย
ต้นหอมใส่
ต้นหอมขี้นะ หนูไม่ชอบต้นหอมนี้ไม่ใช่เหรอ มันคือต้นหอมเวอร์ชันใหญ่รู้หรือเปล่า เนี่ยมันหน้าตาเหมือนกันไหมน่ะ มันเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม มันเป็นหมามีและเป็นคินา
เอามาต้นหอม ต้นหอมซอย เรียบร้อย
หนูจะลองตัดอันนี้
เราโรยในถ้วยเล็กเลยไหมคะ
ได้
น้ำจิ้มหายค่ะถ้วยน้ำจิ้ม
นี่
พี่นา
เบาเบาๆค่ะนิ้วนะระวังลูก
หนูจะตัดเหมือนเชฟอะ
พี่นายลองชิมน้ำจิ้ม มาค่ะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยนะ
อร่อยมาก
มันมีว่ามันอร่อยนะ
อื้อหือ
นี่นะคะน้ำจิ้ม
นี่เลย เดี๋ยวก็ใส่ต้นหอม
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ขิงขึ้นมาได้หน่อย โอ้ คินา
พี่นาชื่ออะไรคะ
แพนเค้กเกาหลี
yes แพนเค้กเกาหลีซึ่งมีแต่ผักเยอะๆเดี๋ยวเรามาชิมกันได้แล้วเสร็จแล้วนี่น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาชิมกันครับ
ใช่ค่ะ
ชิมเลยค่ะ นี่เอาจิ้มหน่อย
เขาให้ราด
อ้าว อ๋อเหรอของจิ้มแล้ว
หนูราดเลยคะ
หนูก็มัวแต่ราดหนูไม่ได้จิ้มสักทีอ่ะ
อืม
สำคัญคือดูคนนี้นะที่จะต้องกินให้ได้อะ แล้วก็กินแล้วชอบหรือเปล่า จะมีผักด้วยเยอะๆดีแล้วนี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็เป็นหนึ่งเมนูสำหรับวันเด็กนี้
ใช่
นะสำหรับปีใหม่แล้วก็วันเด็กกันแล้วก็ใครที่มีลูกๆหลานอยู่ที่บ้านนะครับในช่วงวันหยุดวันเด็กแบบนี้
ใช่ค่ะ
ลองทำเมนูนี้ดูแต่จริงๆแล้วก็อร่อยเลยแหละสำหรับเด็กๆนะอาจจะชอบผักอันนี้แต่ไม่ชอบผักสดก็เอาผักสดออกก็ตามสบายเลยนะครับ
ได้ค่ะแต่จริงๆแล้วข้างในเนี้ยพอเอาไปทำสุกแล้วมันหวานนะคะเราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะแต่ว่ามันผักมันหวานขึ้นมาเลย
ใช่ ใช่ก็ balance กันก็คือมีหวานมีเปรี้ยวข้างนอกก็ทำให้ไม่เลี่ยนกินได้เยอะขึ้นนะกินนาก็จิ้มใหญ่แล้วอันนี้แหละครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่นำมาฝากท่านผู้ชมกัน
ค่ะ
โดยที่เป็นเมนูที่เกี่ยวกับผักโดยเฉพาะก็คือ
ใช่
plant based vegan ใช่ไหม
ค่ะหาเมนูอะไรที่เด็กสามารถที่จะทานผักเพิ่มขึ้นมาได้ เราก็จะเอามานำเสนอกัน
ได้แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะอยากจะลองชิมเมนู
Plant based ค่ะ
Plant based ก็ที่คินาคายคูซีนนะครับก็ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดก็
ใช่ค่ะ ก่อนไป
ว่า
เราต้องกด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับของดีๆแบบนี้
ใช่ค่ะ
จะต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ใช่กด subscribe ด้วยนะคะ
จะทำให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเราได้ตลอด
ค่ะ
ก็จะเห็นเมนูดีๆแบบนี้ตลอดวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับพบกันใหม่กับผมพรุ่งนี้นะครับส่วนปูเป้ก็เป็นครั้งหน้าต่อไปนะครับวันนี้ลานะครับคีนาสวัสดีท่านผู้ชมด้วย
ค่ะ ไป สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่ะ
ับ
ะ อะไรนะ